แตกแล้ว
อยากตกลงกัน
โอ้ปอตุบ
บ้าแล้ว
มันมีอะไรอยู่ในน้ำอ๋อ dang it this sucks a lot
นะไม่รู้
โอ้กบยักษ์แน่ไอ้ชาย
เซอร์ว่ายน้ำเพื่อชีวิตของเธอ โอ้ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
โอ้
ด้วยตอนนี้กำลัง
ยักษ์
ตัวอะไร
ตาม
ไอ้รอดไอ้รอดแล้วไอ้รอดแล้ว
ไม่รู้แล้วเหมือนกัน
ไอ้รอดแล้วเออไซดูด
ไอ
ด้วย
มินนี่กินช็อกโกแลต
หาวิกตอเรียไปหาวิกตอเรีย
Get out of you ugly little shit.
ที่มันดูhigh quality มากนะตัดมาจาก
อืม
NDS Zombie เลย
น่าเกลียดโคตรอ่ะ
<laughs> น้ำมันปี๊ดอะไรวะนั่น
นั่นมันตัวอะไร
ตัวเหี้ยเลย
คำหยาบไม่ดีเลยนะครับเด็กๆอย่าพูดตามนะครับ
โอเคแต่สิ่งเดียวที่ฉัน
นี่ทุกคนโอเคหรือเปล่านะ I'm very okay
โอ้ขอโทษ
แป๊บนึงนะ เธอได้ยินเสียงพวกนายได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่า เด็กที่กำลังเดินมาน่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ให้เอฟยักษ์
เข้ามานะสิ
ว่ายน้ำต่อ
บอกว่าเอฟยักษ์
ว่ายน้ำต่อ
แล้วปรากฏกลายเป็นว่ามันคือ
โอ้ไม่ spawn มาสี่ตัว
เนซี่
อ่ะห้าตัวหกตัวอ่ะเรียบร้อยไอโดนล้อม
พาไปดูของ
พวก you hacks ได้อะ
ทำไมถึงพวก
ไม่นะฉันกำลังจะฉี่แตก
พ่อช่วยเราด้วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลบอะเอา
และฉันสามตัวพ่อช่วยเราด้วยแป๊บนึงพ่อกำลังจะตายเหมือนกัน
พาไปดู
เรียบร้อยสลบไปซะละ
เย็น
พ่อสู้ไม่เป็นเหรอ
จะเดินไป มีโขดหิน
โอ้โอ้นี่มันอะไรเนี่ย วิญญาณชิฟติกิ
You did right
แหว
in my jungle.
เฮลไอจะตาย
เธอกล้าที่จะหนีออกจากป่าของข้าอย่างนั้นเหรอโอ้โห
จำได้ว่าอันนี้
เรา
boss fight อันนี้โหดไหม
We're sorry
เรา
sorry.
เราขอโทษ
ปล่อยเราไปเถอะ
ปล่อยเราไปเถอะ
โดไหมอ่ะ
พวกนายขโมย artifact ของฉันไป แล้วจะให้ฉันปล่อยพวกแกไปง่ายๆงั้นน่ะเหรอ
เราไม่ได้ขโมยไป
เราไม่ได้ทำ
เรา
ถามอีตุ๊กตาหมี
ผมสัญญาพวกเราไม่ได้ขโมยไป ใครก็ได้คนหนึ่ง
วิกตอเรียเป็น
มันก็ลงมาได้ไหมคะ
ทุกคนรู้หมดเลยว่าวิกตอเรียขโมย
วิกตอเรีย วิกตอเรียอย่างนั้นน่ะเหรอ
ลูก
Shut up
ฟัน ดูข้างใต้มัน
please. I want to speak my life.
โอ้ อู้ทานอู้ นายต้องพาศพฉันไปให้ก่อนถึงจะช่วยเธอได้ มัวฮ่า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 จริงๆคือวิกตอเรียผิดนะเว้ย เชฟติกิไม่ผิดเลยอ่ะ
แล้วไอ้เพิ่งถอด อ้าวกินเร็วๆกินเลยเจ้าดูเลือดของยูดิ
อีอีอีโอ้โอ้โซ
โอ้ยสองอัน
เจ้าไม่นะเจ้า
ไป
เจ้าอยู่ respawn กลับมาได้นี่
ไม่ไอตายแล้ว
อยู่ respawn กลับมาได้นี่
Robux อ่ะเจ้า respawn เท่าไหร่เจ้า
ไม่ไอใช้ respawn ของไอไปแล้ว
อ้าว
ไม่ respawn กี่ Robux อ่ะไม่มีหรอ
ไหม
ไอ
ยูมี
ไม่เหลือ Robux แล้ว
ของ
ไม่ลองกดไปดูก่อนมันใช้กิโลบัคเผื่อไอตาย
25
โอเคถือว่าดี
มีไม่พอมีแค่8
ต้องหรอกไอไม่
เขามา
เรียบ
ตายหรอกไอ
เพลง
โอบักหำ
ไออัดเสร็จแล้ว
ไม่นะ ไม่นะ แผ่นดินไหวทาเราต้องอยู่ด้วยกัน
ไป
เออ
เคยดินอยู่ตรงนั้นให้เจอกับ
มันขยับได้
ละเข้าไป
ฉันเรือฟังฝัน ให้ดูก้มลงและถอดกางเกงออก
มินนี่อยู่ร้องอะไรน่ะ ที่คีคิง
ดู
อา
ไอติดแล้วอ่ะไอติดแล้ว
โอ้ โอ้
กิน
ไอ
ช็อกโกแลตยาวๆครับกินช็อกโกแลต
มา
เดี๋ยวไอ้นั่งเล่น
ยาวๆ
ต้องติดเหลืองแน่เลยอ่ะปัน
อะไรนะ
ถ้าไปดูของเด็ด
เออติดเรื่องเพราะเพลงอยู่
เดี๋ยวไอ้นั่งรอ
แค่เดินไป
เล่น
โล
ไม่รู้มันเดิน
หน้าปาก
ไม่
ไม่นะทานอยู่ต้องมันเตือนช้าอยู่แล้วแหละอยู่กินช็อกโกแลตยาวๆไปเลย
เดี๋ยวไอ้นั่งรอพวกยูเล่นให้จบและ
ช็อกโกแลตมันทำอะไรไม่ได้
โดเรวันกับไอ
ช็อกโกแลตมันทำอะไรได้
และไอหมด
ช็อกโกแลตมันหิวเลือดไง
ไอได้ของ
อ๋อมันต้องมาหยิบพวกนี้สินะ
ถอดกางเกงออกซะ
ไว้
โอ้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 จะตายเรียบร้อยอีกแค่หนึ่งครั้งอีกแค่หนึ่งครั้งทุกคนมันเหลือเลือดแค่หนึ่งเลือดเท่านั้น
ซี่อ่ะ
ก้มลงและถอดกางเกงออกซะแล้วฉัน
เฮ้ย
ขยะขยะ
มินี่ ทานระวัง
อยู่อยากอยู่ใกล้มัน
ระวังแผ่นดินไหว again
แผ่นดินไหวมันง่ายเกินว่ะทุกคนไอ้
ตรงนี้ไฟไม่ติดเว้ยโอเคติดแล้ว
ก้มลง
น้ำน้ำน้ำ
น้อม
ช็อกโกแลตได้หมดแล้วอะ
เนี่ยไอ ไอกินคุกกี้เลยโคตรเก่งระดับประเทศไทยน้อมน้อมน้อม
เลือดอะไรไม่เพิ่มแล้วอะกินไปก็เริ่มไม่เพิ่มแล้ว
กินช็อกโกแลต
ระวังทาน
ไอเอาเลือดไม่เพิ่มเลยช็อกโกแลตมันกำจัด
ก้มลงและถอดกางเกงออกซะเดินสั้น
วู้ฮู้อันนี้หลบได้ชิวๆครับถ้าอยู่ไกลๆ
เขามาไอเต้นอยู่เนี่ยไอไม่แข็ง
ระวังมันตามใครก็ไม่รู้มันตามทานอีกแล้ว
เขามาหนูสิ
โน
ไอจะอยู่ตรงนี้เล่น
ไม่มันหน้าเอง
มันตามไอ
เอ้ยมันตามอยู่แล้ว
มันตามคนที่ใกล้ที่สุด
ลากมาเรื่อยๆลากมาเรื่อยๆ
เฮ้ยอย่าลากมาหาไอนะ ตามไป
Very easy ทานเร็วยิบรีบยิบรีบหยิบหยิบหยิบโยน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 เลยโยนโยนไม่ไม่ไม่
หยิบสิไอพวกโง่ไอกำลังใช้พวกอยู่
เอ๊ะ yes yes ฮ่าฮ่าสลบไปซะไอ้กาก <laughs> ขี้แมวแมว บ้า
เขา
อุ๊ยจำแอ
เฮ้ยทุกคนปีนเชือกขึ้นมาแล้วก็ปลดปล่อยฉันเชือกอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ไม่ไม่นะไม่นะไม่ เดี๋ยวทุกคนเชือกอยู่นี่เชือกอยู่นี่ท่าน
Cover หน่อย
จะพาไปดูของเด็ด
เขาไม่สงสัยเลยว่าเขาตายทำไม
ได้คัฟเวอร์ให้ยูไอคน
เขาเป็นเด็ก 3 ขวบ
จะรู้ไหมว่า
โอ้จังหวะนี้แล้วไงต่อจอลลี่
ไม่ไม่มัน ไม่
ไม่ได้ทัน
โอ้โหเกือบตาย
โอ้
เขาบอกว่านาธานตาย
ทำแล้ว
จอลลี่จอลลี่จอลลี่เรียบร้อย
ไอ้ยูไม่รอนาธานกันเลยอ่ะทำไมยูมันเลว
โอ้เนอะ ไม่นะบอสกำลังไม่มีความสุข
ไอเป็นเด็กแค่
บอสกำลังโกรธ
ไอ้นั่ง
ไปเราไปเถอะบอส
พาไปดูของ
ไปกันทุกคนไปกัน
ไม่ไม่อย่ากดอย่ากดให้วิกตอเรียไม่อย่ากด
ไป
no
อย่ากดอย่ากดไม่แต่เผลอกดไปแล้วอะ
ไอ้เพอกดไปแล้วเหมือนกัน แต่อันนี้คือยังไม่ถึงเวลากดไงน่าจะไม่เป็นไร
เราเกือบจะตายเพื่อจะช่วยเธอนะวิกตอเรียเข้าใจบอก
เจ้าตายไปแล้วเจ้าอยู่ปะเนี่ยเจ้า
เขาอยู่เขา
ฉันรู้ฉันรู้ฉันขอโทษ
เขาบอกเขาสงสัยมากว่าตอนจบหน้าตายังไง
ถ่ายรูป
เขาไม่
ไปกันเถอะก่อนที่พวกมันจะกลับมา
Sorry not sorry.
เขาไม่สงสัยเลยว่าเขาตายทำไม เขาเป็นเด็ก3 ขวบที่
เดี๋ยวมานี่สิ
มีพ่อเป็นเห็ด
ไอเด็ก6 ขวบที่โดนพ่อแม่ทิ้ง
พาไปดู
ใช่ พ่อหัวเห็ด
เกือบตายเนี่ยโดน
ทำไม ทิ้งทำไม
<laughs>
ไอ้หนูเขามานี่
เกือบตายโดนหอก
จับมันเราห้ามมันเราห้ามให้มันหนีนะ คือจริงๆเราควรจะปล่อยวิกตอเรียทิ้งไปนะวิกตอเรียตูด
ใช่ มันเป็นคนขโมย
เดินไป
ไอ้กำลังจะตายไอ้กำลังจะตาย
นั้น
ไม่เป็นไรมันเล็งเราจอลลี่
มันโยนหอกได้ไอ้โดนหอก
โดนนายแทนโดนนายแทน protect
ไม่ ไม่ มินทานตาย
หอกเต็มหลังเลย
ทานมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมันกลุกลุกลุกกลุกลุกลุเรียบร้อยสวยงาม
พ่อมันอะตาย
หอกเต็มหลังเลย
ไอ้จะปกป้องเพื่อนสุดชีวิตแต่ไอ้ปกป้องเจ้าไม่ทันเพราะเจ้าเดินเข้าไปหา
มีโอ้ยไอเหลือเลือด 74
เลือดไอเหลือ 6น่ะ
มันมี
ยูกินช็อกโกแลตของยู
กินไม่ได้มัน
มันกินแล้วไม่หิวเลือดแล้วมันหมดแล้วอะ
จำกัด
แดกแล้วแดก
ไม่มันก็บัก
โอ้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 มันวิ่งเร็วขึ้นมันวิ่งเร็วขึ้น
แบ็คมันกลับมาแล้ว
protect
ปัน
อยู่เฉยๆนะท่านอยู่เฉยๆนะท่าน
นั่นแหละ
ใจเย็นทุกคน ฐานการหาของเราอะไรวะ research station น่ะฐานของเราอยู่ข้างหน้าแล้ว
ลากไปเรื่อยๆปัน
ไอ้ทำไมต้องชี้จริงเหรอ แต่กรีดไอ้
ทำไมอยู่มันเหมือนสแตนตามหลังเลยอะปัน
มี have stand
ไอ้นาธานที่มีสแตนไอจะปกป้องนาธาน
โน
เร็วเร็วเร็วอาจจะลากไปข้างหน้าแล้วเรียบร้อยมันอีกมัน
มีสแตนก็ได้
มา
ระวังไปละ
เป็นนาธานเป็นนาธาน มัน ล็อก
เดี๋ยวไอ้จะตอบ
Everything เอาปะ
This is the FBI. เขากลับมาแล้ว
เขากลับมาแล้ว
This is FBI open.
โนจอห์นโรบล็อก
นายคิดพวกเธอคิดว่าจะหนีออกไปได้ยังไงได้เหรอโฮโฮ
เดี๋ยวไอ edit แล้วนะ
ขอร้องเถอะปล่อยพวกเราไปเถอะ เอา
ฉันจะให้ข้อเสนอกับพวกเธอ ถ้าพวกเธอให้ artifact ไป ฉันจะให้พวกเธอไป ถ้าให้พวกเธอให้ artifact กลับมา ฉันจะให้พวกเธอไป แต่ถ้าเธอไม่ให้กลับมา เธอก็คงจะรู้นะว่ามันจะเป็นยังไงนะ Give it back ดิตาตูด Give back, give it back, give it back, give it back, please. Give back the artifact, give back, give back. I'm spamming clicking.
I press
Keep the artifact.
I
Keep, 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 keep. Keep the artifact.
No, that will be bad ending. Yes.
ไม
วิกตอ่เรียให้ artifact มันไป วิกตอเรียก็จะบอกไม่
สรุปว่าวิกตอเรียเป็นคนขโมยใช่เปล่า
Not so fast. Gotta go fast. วิกตอเรียกำลังจะหนี
แกเลิกก่อน
เขาว่าแล้ว
พวกเธอไปได้แล้วแหละ
วิกตอเรียก็จะโดนลุมกระทืบ
ตุ่มตุ่มปุ่มปุ่ม
จริงวะเนี่ย
แล้วก็จะเลือดเหลือ6
ปุ้งเรียบร้อยประตูหาล็อกแล้ว
ก็มันเถอะของเขาเนี่ยนั่นมันแปลกมาก
เฮ้ อ นั่นมันแปลกมากเลยนะ
เอ้ยปันเลยแค่ขออ่านบทอายหน่อยอะ
โอเค โอเค ขอโทษขอโทษ
ไอไปก่อนละไอไม่อยู่กับพวกยูละไอไปละ
อยู่ ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่ง ปัน
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับวิกตอเรีย ไม่มีใครรู้หรอก อ้าวเรียบร้อยฮอมาจอดทับทานเลย
ไป
น้ำนำ
คนเรือ ไอโดนทับตายเร็ว
เอ้ไอว่าแล้วว่าต้องมีคนตายพร้อมไอแน่
ไม่ไม่นาธานยังไม่ตายแต่นาธานเกือบ
ตายไม่ตาย ไอเลือดเหลือ6
ขอได้
เธอคือคนที่ขโมย artifact ของเราไปใช่ไหม
โอ้โอ้ทีมปันติดเหลืองแล้วอ่ะ
ปล่อยฉันไปเธอ ฉันไม่อยาก ฉัน
เหลืองเหรอ
จะไม่ทำอีกแล้ว
เดี๋ยว ติดเหลืองเหรอ You're too late.
มันช้าไปแล้วแหละ วิกตอเรีย
เออ
พาไป
เอส
แล้วเธอจะทำอะไรกับฉันน่ะ
ลูกค่ะ
เราต้องการ artifact ชิ้นใหม่ และเธอก็เป็นคนสำคัญในงานนี้ด้วย ไม่นะ
Satisfy
น้ำน้ำน้ำ what good ending
อีก400,000 of map
มันกลายเป็น artifact แล้วนะ มันคือ artifact แล้วนะฮะ
แย่ เสียใจ
ถ้าเราคีปแบบ
You made it out of the jungle. Good ending.
ยูรู้ป่าวว่าไอเลือกว่าอะไร ไอเลือกที่จะคีป
อยู่เลว
เอ้าก็ไออยากแบบ
แบดมาก
เออจะว่าไปอะก็
เล่นต่อไหมอ่ะ
จบไปจบคลิปเลย โอ้
จบคลิปกัน
ต่อมา
ไปจบคลิปจบคลิป โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง Gacha Minnie Nathan Boiz กับ Tony Gaming นะครับผม วันนี้ก็
ลิงก์อยู่ใน description นะคะ
ขอลาไป ใช่ครับ ลิงก์ใน description ไม่ก็ต้องคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ นั่นแหละครับ ก็สวัสดีครับ
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。近づかなきゃてめえをぶちのめせないんだな。ほほう。では十分近づくがよい。